ครับ สวัสดีครับ กินหยังวะ channel นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาจอบเบิ่งว่าเฮาสิได้แนวอยู่แนวกินหยังอีกนะครับเนาะ กินหยังวะ channel กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่ายครับ ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ได้หยังกินมื้อนี้ โอ้ ตำข้าวเบือครับ ตำบักพริกข้าวเบือ น้ำปลาร้า เกลือครับ ผงนัว นี่แหละครับ ทีเด็ดครับ น้ำยานางครับ น้ำยานางครับ เห็ดหูหนู เห็ดออรินจิ ผักคะ ผักขะแยงนาครับ ผักอีตู่ลาวนะครับเนาะ เนี่ย แล้วก็ลูกโดด เนี่ยครับ ครับ เดี๋ยวเฮาจะมากินแกงหน่อไม้กันนะครับเนาะ มื้อนี้กินหยังวะ channel ครับ เกิดมาก็เห็นโลดครับนี่ ผู้เฒ่าพากินแต่น้อยๆ พุ้นละครับ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาครับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ เดี๋ยวแกงหน่อไม้เหนียวๆ ข้นๆ สู่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ กินโชว์พี่น้องคือเก่านั่นแหละครับ อ่ะ ติดตามตอนแกงพุ้นละครับ กินหยังวะ channel ครับ อ่ะครับ บาดนี้เฮาเริ่มแกงแล้วนะครับ เริ่มได้การแล้วครับ ใส่เห็ดใส่หยังลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เห็ดหูหนู โอ้ย สุดยอดเลยครับ แซ่บๆ ครับ เห็ดหูหนูกับเห็ดดินจิบ่ อินจิ ชื่อเห็ดนะ โอ้ จักว่าชื่อหยังวะ
ออรินจิ
เอิ้นยากก็ได้เว้ย อ่ะ ครับ เอา ใส่ผักคะลงไปครับ ผักขะแยงนาลงไปครับ อีตู่ลาวลงไปครับ โอ้ คักคักคักพี่น้องมื้อนี้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สดครับ
หน่อไม้หวาน
สีสัน สีสันเขาสุดยอดเลยครับ หน่อไม้สดหน่อไม้หวานเฮานี่แหละครับ ต้มน้ำเดียวจืดเลยครับ ครับ เอาเบิ่งโชว์ตอนเขาเบิ่งดูครับ เป็นจั่งใดครับ ใส่ผักแล้วตอนเขาสิเป็นจั่งใด โอ้ น้ำเฮ็ดอจออยู่ครับ อ่ะครับ กินหยังวะ channel ครับ ติดตามตอนกินเลยครับ บัดนี้แซ่บๆ ครับมื้อนี้ครับ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ครับ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับเด้อ แกงหน่อไม้ครับ ครับ โอ้ ฮ้อนๆ เลยครับ มา แซ่บๆ ครับ แกงหน่อไม้หวานสดนะครับเนาะ ใส่เห็ดหูหนู ใส่ผักคะ ใส่ผักขะแยงนานะครับเนาะ สดๆ ฮ้อนๆ เลยครับ ครับ พี่น้องครับ อ่ะ มา บัดทีนี้ มาลุยนำกัน บู๊ ฮ้อนๆ เลยครับเนี่ย เบิ่งควันเขาครับ เบิ่งควันเขา ตักมาจากหม้อใหม่ๆ เลยครับ เอาครับ มาลุยนำกันเลยครับ กินหยังวะ channel ครับมื้อนี้ แกงหน่อไม้แซ่บๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ กินหยังวะ channel นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็เมนูเด็ดอีกแล้วครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับเนาะ แล้วก็พี่น้องคนไทยที่ว่าไปทำงานหรือว่าอาศัยอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ ก็มีหลายประเทศเนาะ ก็มีสวีเดนแน่ มีฟินแลนด์แน่ มีออสเตรเลีย มีหยังล่ะ สเปน เยอรมันจั่งซี้นะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องติดตามแน่ ก็ลืมบ่ได้ก็คือพี่น้องทาง สปป. ลาวนะครับเนาะ เพิ่นก็เข้ามากดติดตาม มากดคอมเมนต์ มากดไลค์ให้นะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เมนูก็คือเห็นนี่แหละครับเนาะ แกงหน่อไม้หวานนะครับ แกงหน่อไม้หวาน หน่อไม้สดนะครับ ต้มน้ำเดียวจืดเลยนะครับเนาะ แซ่บครับ ก็กินหยังวะ channel ก็สโลแกนคือเก่านะครับเนาะ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่าย <laughs> คือเก่าแหละครับเนาะ อ่ะ มาพี่น้องลุยกันเลยครับ คักพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยครับ ซดแฮงได้บ่บุครับนี่ ฮ้อนโพด <laughs> เกี๊ยวข้าวเจ้าเด้อครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้เกี๊ยวข้าวเจ้า ชิมน้ำเบิ่งก่อน อื้อหือ สุดยอดเลยครับ อื้อหือ ครับครับพี่น้องครับ อ้าว โดนๆ นะครับ กินทีนึง แกงหน่อไม้เนี่ย พ้อลูกโดดแล้วครับบาดเนี่ย ใส่ผักคะครับ ผักขะแยงนาครับ หอมหินๆ อยู่ อื้อหือ สดฮ้อนๆ นี่สุดยอดนะครับ เป็นหน่อไม้หวาน หน่อใหญ่ครับ หน่อเกือบส่ำขาเลยนะครับ โอ้ย คักคักพี่น้องครับ มาเด้อครับ มาเด้อ ยังแซ่บนะครับ ใส่ผักขะแยงนากับผักอีตู่ลาวเข้าไปเนี่ย เข้ากันครับ กับใส่ผักคะจังหน่อย เสียงหย่ำกึดๆ เลย โอ้ พ้อลูกโดดครับ มันสองลูก <laughs> ใส่ลูกโดดเอา โอ้ คักๆ พี่น้อง กินข้าวเจ้าเข้ากันคักอยู่เลยครับ ย่อยง่ายดี โอ้ย แคนๆ อีกแล้วครับมื้อนี้ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่าย ครับครับพี่น้องครับ แนวใดมันสิแซ่บหามากินเลยครับ ยามกินบ่ได้มานี่มาจ่มนำหลังบ่ได้เด้ <laughs> แม่นบ่ครับพี่น้อง เอ้า นี่เรื่องจริงนะครับเนี่ย นี่เว้าเรื่องจริงเลยนะ กินบ่ได้มาถามหากินหั่นกินนี่บ่ได้เด้ ยามกินแซ่บนอนหลับน่ะนำโลดครับ บ่ได้มันสิแซ่บ โอ้ คักอะเลย เกิดมาก็ได้เห็นผู้เฒ่าเฮ็ดให้กินโลด แกงหน่อไม้เนี่ย โอ้ คักๆ พี่น้องครับ แต่ก็พี่น้องอาจจะมีหลายสูตรนะครับเนาะ สูตรผมก็สิใส่ผักคะ ใส่ผักขะแยงนา ใส่เห็ดหูหนู ก็มีหลายสูตร แกงหน่อไม้ก็ได้ อื้อหือ สดครับ ครับ หน่อไม้ก็สดครับ กินผู้เดียวแข็งๆ แล้วครับ เต็มผ้าถาดเลย คักๆ พี่น้องครับ โอ้ เจอลูกโดดหกหน่วยเลยนะครับเนี่ย ลูกโดดเป็นสีเขียวครับ <laughs> เหลียวบ่เห็น คักอยู่ คักอยู่ ครับ สูตรนี้ก็โอเคเลยพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ แซ่บคือกัน แซ่บเพราะน้ำปลาร้านั่นแหละ น้ำปลาแดกบ้านเฮานี่แหละครับเนาะ นัวครับ ใส่ปลาแดกเข้าไปก็แซ่บนัวเลย ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เบิ่งวิดีโอให้แหน่เด้อครับเด้อ กินหยังว่ะ channel ครับ แนวอยู่แนวกินจั่งซี้แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับ อาจสิมีแนวกินทั้งภาคกลางเพิ่นมาปนแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะนะครับ แต่หลักๆ ผมก็มัก <laughs> แนวอยู่แนวกินบ้านเฮานะครับเนาะ ครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่ โอ้ คักๆ พี่น้อง เจอลูกโดดเข้าไปหกหน่วย ครับ ก็ฝากพี่น้องรับชมวิดีโอ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับเนาะ ผมก็ติดตามไปเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะครับเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ว่า เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดติดตาม กดหยังก็จะตามไปเป็นกำลังใจ อาจสิช้าแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ก็เหตุการณ์เหตุงานนะครับเนาะ บางเทื่อก็บ่ว่างนะครับเนาะ ครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็สิพอเท่านี้แหละครับ แกงหน่อไม้หวานใส่เห็ดหูหนู เห็ดหยังบุ ไอ้ภาษาเอิ้นยากๆ ดอก ผมเอิ้นดอก ก็ใส่ไอ้ผักคะ ใส่ผักแยงนานะครับเนาะ ก็โอเคแล้วเนาะ แนวกินบ้านเฮานะครับ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ